สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพามากินยำหอยนางรมที่อร่อยที่สุดในตอนนี้นะครับ ในตลาดโต้รุ่งนะครับ เราก็จะอยู่กันที่ร้านยำหอยใหญ่นะครับ ร้านนี้เป็นร้านประจำนะฮะที่ผมมากินบ่อยมากนะครับ ทางร้านแล้วก็จะยำเลยนะฮะพอมาถึงผมก็จะสั่งให้ยำเลยนะครับ ส่วนน้ำยำก็จะเป็นสูตรทางร้านเลยนะครับ ส่วนเครื่องก็จะมีทั้งตะไคร้นะครับ หอมแขกนะครับ แล้วก็ผักชีฝรั่งนะครับ ผมสั่งเป็น2กล่องนะครับ2กล่องในราคา150 บาทนะครับ นี่นะครับดูหอยนางรมก็จะสดสะอาดมากๆนะครับ ถ้ายำกล่องเดียวก็จะ80 บาทนะครับ ส่วนผักนะครับกินกับนะครับ ก็จะสดมากนะครับ ผักสดๆเขียวๆเลยนะครับ บอกได้เลยว่ากินกับแล้วหวานมากนะครับ ส่วนของผมนี่ก็จะสั่งแบบหอมเจียวจุกๆเลยนะครับ ผมสั่งทานกลับบ้านนะครับ ทางแม่ค้าก็จะจัดให้ผมจุกๆเลย3ถุงนะครับ พร้อมกับผักสดๆนะครับ
มาซ้ำสามรอบที่แล้ว
ก็อยากแนะนำร้านนี้นะครับสำหรับใครที่สายกินหอยนะครับยำหอยนางรมก็แนะนำร้านนี้นะฮะว่าทั้งอร่อยและได้เยอะนะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มมาก ร้านยำหอยใหญ่ตลาดโต้รุ่งจังหวัดขอนแก่นนะครับ